จำได้ว่ามีกระปูตัวหนึ่ง อืมกระปู
ครบเจ็ดมือละจ้า เดี๋ยวเราจะมาเปิดเบิ่งเด้อจ้าว่าข้างในจะเป็นยังไง เราก็จะเอาปลาออกมาจากไหนะคะ เราจะมาแปลง เราจะมาแปลงปลาร้านะคะ ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมนะคะ การทำครั้งแรกของแม่น้องสตาร์นะคะ แปลงปลาร้าก็ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ยาก เราก็จะเทน้ำปลาลงไปสักหนึ่งกระปุกค่ะ โอ้หนึ่งขวดหนึ่งขวด ใส่ลงไปเลยหมดขวดนี่ละ ตามด้วยกระเทียมดองหนึ่งห่อ หรือสองห่อนี่แหละจำไม่ได้ มันก็นานแล้วเนาะหกเดือน ตามด้วยข้าวเปลือกที่เราคั่วเมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ป้าขนาดจะพัฒนาได้เป็นนะเป็นแต่แซ่บป้านี่ มันจะกินได้บ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกนะคะ ขนาดเราทำปลาน้อยเราก็ยังตามด้วยหัวเชื้อจ้า
กินได้เนาะ
ใส่ลงไปเลย เพิ่มความนัวนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ว้าย น้ำลายแตก เราก็จะทำการเอาปลาที่เราแปลงมานะคะ ใส่ลงไปในไหเลย แล้วก็เอาอะไรมาครอบไว้ถุงนะคะ แล้วก็ถุงยางครอบไว้แบบนี้เลยจ้า เคยเห็นผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดนะก็เลยเฮ็ดนำเพิ่น มีไหอยู่นะแต่ไม่ใส่ใส่กระปุกดีกว่าง่ายมาเลย เราจะไปเบิ่งอีกที่หกเดือนจ้า ก็วันที่เก้าพฤศจิกายนนะจ๊ะพศหกหกไปดูกันเลยจ้าว่ามันสิเป็นให้เฮาบ่อีกหกเดือนเด้อพี่น้อง
น้องเดี๋ยวเราจะไปดูปลาแดกที่เฮาหมักไว้ ตั้งแต่ เดือนพฤศจิกาเก้าพฤศจิกาวันนี้ก็วันที่สิบเก้าเมษาจะไปดูเลยมาสิบหมื่นหกเดือนเนาะค่ะ หกเดือนสิบวันมาดูกัน อยู่ในนี้โอ้โหฝุ่น ฝุ่นแบบโคตรเยอะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดกัน โอ้โห ฝุ่น มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง โอ้ อืม ปลาร้าของค่อย ปลาร้ารวม ปลาแดกปลาแดกรวม ชิมดูชิมดู
แต่ว่าพออีแต่ว่าพอเป็นเหมือนแต่ว่าจะเป็นหกเดือน
เราจะมาตักให้ท่านผู้ชมชิมดู จำได้ว่ามีกระปูตัวหนึ่ง อืมกระปูค่ะ ปลาแดก
เห็นหมูเขาเห็นงานภาพของที่นี่เลย
ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ จากนี้น้อย ดูสิคะอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยหันหน้ามาดิอร่อยจริงไหม
บ้านตะโนเอ้ยบ้านเกาะยังแรกอร่อยมากค่ะดี เอาไป แซ่บอร่อยแซ่บแซ่บเนาะ แซ่บไหม